ปฏิปทาขององค์หลวงตา หลวงตาท่านอายุมากขึ้นทุกๆปีแต่ท่านยังแข็งแรงนิสัยท่านไม่ชอบให้พระไปวุ่นวายกับท่านท่านอยู่ส่วนตัวของท่านตั้งแต่ไหนแต่ไร เมื่อใดที่ท่านเป็นไข้ท่านไม่ฉันอาหาร ท่านอาจารย์อินทวายที่อยู่จัดอาหารให้ท่านนำไปถวายท่าน วันไหนท่านไม่เอาก็ไล่ให้เอาอาหารกลับมีน้อยครั้งที่ท่านไม่บิณฑบาตเพราะท่านเห็นใจผู้มาใส่บาตรทำบุญ ท่านฉันไม่มากไม่กี่คำก็พอแล้วไม่ร่ำไรกับเรื่องของการขบฉันไม่ยึดติดกับโกโก้หรือกาแฟตอนบ่าย ท่านพูดคำไหนคำนั้นแม้กระทั่งพระแต่ก่อนก็เหมือนกันถ้าองค์ใดทำไม่ดีท่านก็บอกกับพระเหล่านั้นว่า ท่านจะไปหรือผมไป ถ้าท่านไม่ไปผมไป หากมีโทษมากๆก็ไม่ให้อยู่เลยท่านมีลักษณะเด็ดเดี่ยวตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหากว่าไม่ก็คือไม่เลย ผมเคารพและเทิดทูนหลวงตาอย่างมากเดี๋ยวนี้ท่านก็ชรามากแล้วลูกศิษย์บางคนเข้ามาประจบสอพลอไม่ค่อยมีคนจริงใจเห็นแล้วเกิดความรู้สึกไม่ดีจะเป็นบาปไปด้วยสู้อยู่ห่างๆหลวงตาท่านจะดีกว่า บางคนเห็นผมอยู่ใกล้ชิดกับวัดไหว้วานให้ผมพาไปกราบหลวงตาหน่อย ผมบอกว่าอย่าให้พาไปเลยเป็นเรื่องลำบากใจ หลวงตาท่านไม่เหมือนพระอื่นๆท่านมีความเข้มงวดดุมาก เดี๋ยวนี้ผมว่าท่านผ่อนลงไปมากท่านใจดีขึ้นบางครั้งลงมาคุยเล่นคุยหัวได้กับพวกในวัด สมัยก่อนท่านจะนั่งเก้าอี้หวายตัวเล็กๆกลางโรงน้ำร้อนเป็นประจำตอนนี้เขาเทปูนไว้ตรงเสาเพื่อให้ตั้งเก้าอี้ได้สะดวกเดี๋ยวนี้ท่านไม่ได้นั่งบนเก้าอี้หวายตัวเล็กนั้นแล้ว ท่านนั่งบนชานที่ยกสูงขึ้นมานั่งสบายขึ้นมาหน่อย ท่านอายุมากแล้วธาตุขันธ์อ่อนลงมาก หลวงตารักสัตว์มากเมตตาไม่มีประมาณ หมามีอยู่หลายตัวด้วยกัน เจ้าอ้วนดูจะรู้เรื่องดีที่สุดต้องหอนรับทุกครั้งที่หลวงตาให้พร ส่วนหมารุ่นนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องสู้รุ่นก่อนไม่ได้ได้แต่กินกับนอนแล้วรูปร่างประหลาดทั้งนั้น สมัยก่อนหมาไม่มีทางได้ขึ้นไปข้างบนศาลาหรือบริเวณที่พระฉันเหมือนเดี๋ยวนี้มันอยู่เฉพาะที่บันไดคอยฟังเสียงหลวงตาให้พรและพร้อมใจกันหอนรับพร เดี๋ยวนี้เงียบ ผมไม่แน่ใจคิดว่าหมารุ่นนี้คงไม่รู้เรื่องและค่อนข้างจะดื้อด้วยโดนฟาดกันอยู่เรื่อยเพราะทะเลาะกัดกันเองพระห้ามไม่ฟังเลยโดนเสียบ้างแต่ไม่เห็นมันเข็ดสักที